โอเคครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไม่เกินไปแล้วอ่ะมาดูดีกว่า เราเรียนบทที่ 3 แล้วนะ รู้อย่างว่าเราเรียนมาถึงมา2บทแล้ว อย่าทำหน้างงไม่เอา อ่ะ ก็อันนี้มันเป็นตัวหลักเลย Energy Band and Charge Carrier ใน Semiconductor โอเคป่ะ ตัวนี้เนี่ยจงภูมิใจไว้ว่าเราอยู่ณจุดนี้ หมายความว่าไง ปีหน้าจะลำบากยิ่งกว่านี้ด้วยเหตุ อันนี้เบื้องหลังนะ น่าจะรู้ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงหลักสูตรเปลี่ยนนิดนึง อ่ะ เบื้องต้นก็เป็นเกี่ยวกับมปลายอ่ะง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย เหมือนเดิม bonding force เราจะเริ่มจากคำว่า bonding force bonding force ใน solid คือในที่นี้เนี่ย semiconductor แน่นอนอ่ะเราก็เรียนเป็น solid ใช่ป่ะ เราไม่เอา semiconductor ในสภาพของเหลวมาใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่า bonding force มีอะไร ทวนง่ายๆ สั้นๆ เร็วๆ มปลาย พันธะมีอยู่อะไรบ้าง 3 อัน พันธะไอออนิก พันธะโควาเลนต์พันธะโลหะ ใช่ป่ะ คราวนี้เนี่ย <coughs> พันธะไอออนิกก็คืออะไร ขอไม่เขียนนะ เพราะว่าอันนี้มันเขาเรียกไง มันเด็กละ พันธะไอออนิกก็คือประจุบวกเจอกับประจุลบใช่ไหมคือหมายถึงว่ามันเป็นบวกเป็นลบได้ไง ถ้าสองธาตุตัวหนึ่งชอบให้อีกตัวหนึ่งชอบจ่าย ตัวให้ก็เป็นบวก ตัวจ่าย เอ้ยตัวให้กับตัวรับ ตัวให้เป็นบวก ตัวรับก็จะเป็นลบ บวกกับลบ 2 ตัวก็จะถูกดูดกันด้วยแรงทางไฟฟ้า นี่เขาเรียกว่าไอออนิกถูกป่ะจำได้ไหมมปลาย มันคือการจับระหว่างโลหะกับอโลหะ get นะ 2ข้ามมาที่พันธะโลหะก่อน พันธะโลหะ มันคืออะไร อ่ะ อย่างเช่นเหล็กทั้งก้อนเลย อะตอมเหล็กอยู่ติดกันเลย โห มันก็จ่ายทั้งคู่นี่วะชอบให้ทั้งคู่มันเป็นโลหะ มันอยู่กันได้ไงวะ อะไรอย่างงี้ ก็แบบ <laughs> ไอตัวเนี้ย อะตอมเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าต่างคนต่างให้ใช่ไหมให้ให้ปุ๊บ อิเล็กตรอนก็หลุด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 จนกลายเป็นทะเลอิเล็กตรอน ก็หมายความว่าอิเล็กตรอนก็เยอะแล้ว พอเยอะปุ๊บมาเจอกับบวกเยอะมันก็จะดูดกันอยู่ดี ก็คือหมายถึงว่าเราเรียกว่ายังไง พูดบ้านๆก็คือลบก็อยู่ส่วนลบเยอะจนเป็นทะเล บวกก็อยู่เยอะ มันเหมือนกับว่ามันอยู่กันได้ แค่นั้นเอง คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เป็น จะเรียกว่ายังไงเดียมันอยู่เป็นก้อนอย่างเงี้ย แบบไอ้ตัวนี้ประจุบวกก็จะมีลบลบลบอยู่รอบๆ แค่เนี้ยไม่สำคัญ เพราะเราเรียน Semiconductor โอเคนะ โอเค คราวนี้ อันสุดท้ายสำคัญแล้วสำคัญ covalent bond covalent bond คืออะไร ก็คืออะโลหะจับกันบอใช่ป่ะอะโลหะจับกัน หมายถึงว่าบูมอะไร <laughs> อะอะโลหะจับกัน ก็คือตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไง เป็นการแชร์ covalent ก็คือ co ร่วมกันใช้วาเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกัน แต่บางทีก็ถามว่า เอ้ย เราเรียนอะไรนะ Semiconductor มา โอเค ซิลิคอนพอรับได้ไอซิลิคอนวาเลนซ์4จับกันกับ4 4ก็แชร์กันเนาะ คราวนี้เนี่ยถามว่าบางทีอ่ะอันนี้ก็โควาเลนต์เนาะใช่ไหม โลหะกึ่งโลหะพอๆกันน่ะแต่คราวนี้มันจะมีบางอันเช่น แกลเลียมอาร์เซไนด์ เขา บอกโอ้ทำไมมันถึงเป็นโคเวเลนต์น่ะ ทั้งที่ไอตัวแกลเลียมมันก็ถ้าเปิดดูตารางธาตุดีๆมันก็จะเป็นโลหะใช่ป่ะหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วถูกป่ะคราวนี้ก็อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า2ตัวนี้มันมี EN ที่ใกล้เคียงกัน คือปกติแล้วในหลักไอออนิกเนี่ยเราจะบอกว่า2อันเนี่ยจะต้องมี EN ที่ต่างกันเยอะมากพอถึงจะบอกว่ามันเป็นไอออนิกอันนี้ใกล้เคียงกันแม้ว่าอันนี้จะเป็นโลหะก็เหอะนะ ช่างมันไม่สำคัญอีกละ เอาเป็นว่า ใน Semiconductor ทุกอย่างล้วนเป็นไอตัว covalent bond get นะ get นะเพอมีข้อสอบถามอยู่ไม่ใช่หรอว่ามันจับกันด้วยพันธะอะไรตอบเลย covalent ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละ โอเคนะ หนึ่งหัวข้อ bonding force ผ่านไปเพราะว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่คราวนี้เนี่ยอยากจะให้เรารู้จัก อะไรอ่ะเขาเรียกว่า band formation ของมันซะหน่อย band formation คืออะไร เราบอกว่า เพื่อนๆจำกราฟนี้ได้ไหมเอ่ย หมึกอ่อนอีกแล้วครับ ตัวนี้จะไปเร็วๆนะเพราะก็ไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เป็น 1s 2s 2p อันนี้เป็นระยะห่าง คุ้นไหมรูปนี้ไม่คุ้นเลย ระยะห่างอันนี้เป็นพลังงาน คือตัวนี้เนี่ยลองดูที่ระยะไกลๆก่อน ระยะไกลๆหมายถึงว่าอิเล็กตรอนอะตอมเนี่ยอยู่ห่างกันเลยก็ต่างคนต่างอิสระเนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคาร์บอนอะตอมเราบอกว่าคาร์บอนเนี่ยมันจับกันยังไงนะ1 2 2 2แล้วก็อย่างนี้ที่เราบอกเมื่อกี้ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราบรรจุก็คือยังไง 1s 1s มีอยู่กี่ตัวนะอิเล็กตรอน2ตัวขอใส่อย่างนี้ก่อน จุด2จุด แทนอิเล็กตรอน2ตัว 2s ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ไกลไป ประมาณนี้ และ 2p ก็มีอีก2แต่ถามจริงเหอะปกติแล้วชั้น p จุได้กี่ตัวสูงสุด6ตัวป่ะ6ตัวเนาะมันก็จะมี state ว่างของมันอยู่ก็คือกลมๆอีก4นี่มันคือ 2p นี่คือระยะห่างไกลๆคือหมายถึงว่าอะตอม2อะตอมเนี่ยอาจจะเป็นระบบนี้อาจจะมี n อะตอมเลยก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะแทนด้วยว่า 2n อิเล็กตรอน โอเคป่ะอันนี้ก็ 2n อิเล็กตรอน อันนี้ก็ 2n อิเล็กตรอน สมมุติมี n นะสมมุติระบบมี n อะตอมแล้วตัวนี้เนี่ย เราจะเรียกว่ามี6 state 6n state เพราะว่ามี n ตัว state คือหมายถึงช่องที่มันจะจุลงไปได้ คราวนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกว่าที่ระยะห่างอะตอมต่างคนต่างอยู่อย่างอิสระ การจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เราเรียนตั้งแต่ม.ปลายก็ยังใช้ได้อยู่คือ 1s 2s 2p อยู่กันอย่างนี้ต่างคนต่างอยู่ เกิดมันจับคู่กันล่ะ คือหมายถึงพอจับคู่กันได้ก็คือ covalent ลองนึกสภาพวงกลมเราอะ covalent มันก็จะมีส่วนที่มันเขาเรียกว่า overlap กันอยู่ตรงนี้ถูกไหม การ overlap ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่ายังไงอะ ทำให้ระดับพลังงานมันถูกเบียดเบียดแล้ว distort ระดับพลังงาน distort คือมันบิดเบี้ยวไปจากเดิม นั่นหมายถึงว่ามันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่าง 1s มันอยู่ลึกสุดถูกป่ะตาม sense ไอเนี้ยวงกลม 1 อันเนี่ยไอ 1s จะอยู่ในสุดเลย ซึ่งเราจะไม่พูดถึงเพราะการ overlap เราจะ overlap กันแค่ส่วนเล็กๆ ข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยไม่ว่ายังไงสังเกตดูมันก็จะยังเป็นเส้นเดิมๆเหมือนกับไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย ถูกไหม คราวนี้เรามาดู 2s กับ 2p ซึ่งเวลามัน overlap กันมันมีส่วนที่มันจะ distort นั่นหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ย สมมุติเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะ เราเริ่มเอาอะตอม 2 อันเข้ามา อิเล็กตรอนมันจะเริ่มเรียงตัวอย่างนี้ อิเล็กตรอน 2 ตัวอยู่อย่างนี้ จริงๆแล้วแถบนี้อาจจะต้องกว้างขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะให้ state มันมีครบ6อ่ะ ตรงนี้มันก็จะครบอีก 4 คือหมายถึงว่ามันจะมาออกันตรงนี้ มันเริ่มเบียดแล้ว อิเล็กตรอนก็จะแบบเริ่มเริ่มเริ่ม เพี้ยนมาเรื่อยๆ ตรงนี้มันก็จะเรียงเป็น เนี่ยอิเล็กตรอน 2 ตัวก็เริ่มมารวมตัวกันแล้ว คือแบบ เบียดเข้าไปเรื่อยๆ ชั้นมันใกล้ๆกันอิเล็กตรอนก็เลยไหลเข้ามาเลย ไอ้ตัวนี้ก็เริ่มไหลอย่างนี้ จนสุดท้ายเนี่ยห่างออกไป มันกลายเป็นว่าตรงนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่าง ซึ่งณเส้นตรงนี้เนี่ยที่0เคลวิน ตาม sense เราบอกว่าที่0เคลวินเนี่ยคือมันไม่มีการนำไฟฟ้าอยู่เลยเนาะใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าอิเล็กตรอนไม่สามารถกระโดดข้ามไปหรือมันนำไปได้ เนี่ยไอตัวนี้แหละเหมือนเป็นตัวขวางมัน ไม่ให้มันไหลขึ้นไปได้ ไม่ให้มันไหลหลุดออกไปอ่ะ อันนี้มัน 2P ใช่ไหมข้างบนนี้ก็คือเป็นชั้นนอก พอทันไหมเข้าใจป่ะ คือแบบมันไม่สามารถหลุดออกไปได้ ตัวนี้เขาเรียกว่า forbidden gap หรือที่เราเรียนก็คือ EG ก็คือเหมือนกับว่าเป็น band gap ของธาตุของอะตอมตัวนั้นนั่นเอง อันนี้ที่ 0K นั่นหมายถึงว่ามันจะถูกแบ่งอย่างนี้เลย อิเล็กตรอนทั้งหมดจะอยู่ข้างล่าง และช่องว่างทั้งหมดก็จะอยู่ข้างบน เป็นที่มาของคำว่า ตัวนี้ เวลาที่เราเรียน นี่ไม่เอานี้ ตรงนี้จะเป็น C B ตัวนี้เป็น V B ตัวนี้คืออะไร CB ก็คือ conduction band ก็คือมันจะเต็มไปด้วย state ว่างๆ ขอเขียนเป็นที่ว่าง เนาะคือถ้ามันนำไฟฟ้าได้คือมันสามารถข้ามไปได้ ตัวนี้ valence band คือหมายถึงมันมีแต่ valence electron ออกันอยู่เต็มเลย อันนี้คือ ภาวะปกติ โอเคนะ การนำไฟฟ้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออิเล็กตรอนสามารถข้าม forbidden gap ที่มีความกว้างเท่ากับ E ห้อย G ตัวนี้คือ band gap นั่นเอง ทันนะ อันนี้คือรูปแบบง่ายๆ คราวนี้ถามว่าไอ้ธาตุอื่นๆหรือสารประกอบอื่นๆมันต่างกันยังไงขอมาตรงนี้ อ่ะ ฉนวนคืออะไรตรงเนี้ย V A C B C B นะ ว่างเปล่าถูกป่ะ ตรงนี้มา valence band ก็มีอิเล็กตรอนอยู่เต็มเลยไอ้ชั้นเนี้ยมันกว้างมาก คือมันไม่สามารถนำได้อะพูดง่ายๆต่อให้มันเพิ่มพลังงานสูงไม่เท่าไหร่อิเล็กตรอนมันก็ไม่สามารถข้ามมาได้เพราะไอ้นี่กว้างเกิน ถามว่า Semiconductor เป็นยังไง Semiconductor คล้ายฉนวนเลย ลดระดับมันลงมาหน่อย ประมาณนี้ CB อยู่นี่คือมันแคบลงมามันกลายเป็นตัวที่บอกว่าเวลาอิเล็กตรอนเนี่ยมันรับพลังงานขึ้นมาค่าหนึ่งซึ่งเราสามารถใส่ให้มันได้เนี่ยมันก็สามารถข้ามได้คือมันสามารถนำได้บางสภาวะแต่สภาวะปกติถ้าเราไม่กระตุ้นมันมันก็ไม่นำ โอเคนะประมาณนี้ metal คืออะไร metal ก็โลหะมันนำได้ตลอดเวลาหมายถึงว่า2ชั้นนี้มัน overlap กัน valence band กับ conduction band ซ้อนเหลื่อมกันทำให้อิเล็กตรอนสามารถข้ามไปมาได้อย่างอิสระ get นะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องวาดรูปถูกไหมง่ายๆหรือเปล่าใครไม่ทันยกมือ ไม่มีนะ ยังง่ายอยู่ คราวนี้ก็จะมีศัพท์อีกคำหนึ่ง semi metal semi metal ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพระเอกของเราแต่ว่ารู้ไว้ก็ดีตัวนี้ semi metal เนี่ยมันอยู่ระหว่าง semicon กับ metal คือหมายถึงว่าสารประเภทนี้มันนำไฟฟ้าได้ดีกว่า Semiconductor แต่มันไม่เท่า โลหะโอเคนะเป็นแค่นี้เองชื่อมัน ถามว่า band พวกนี้มันเป็นยังไงมันก็จะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น metal มันก็จะ overlap เต็มๆเลย คือหมายถึงว่าสมมุตินี่ CB VB มันอาจจะมาถึงอย่างเงี้ยอันนี้คือ VB มันซ้อนเหลื่อมกันเลยช่วงนี้มัน overlap กันแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไอตัว semi metal คืออะไร semi metal เนี่ยมันจะซ้อนเหลื่อมแบบ slightly คือหมายถึงแบบบางส่วนประมาณเนี้ย มันจะฉลับกันนิดหน่อยเวลา overlap ตรงนี้ก็ไม่สำคัญแต่อยากจะบอกให้รู้ไว้เผื่อเรียนขึ้นไปก็เขาพูดมาจะได้โอเค มาแล้วตัวนี้ต่อมา สิ่งที่สำคัญคือคำว่าโฟตอนกับโฟนอนแต่ก่อนตอนเด็กๆเราก็รู้จักแต่คำว่าโฟตอนนะว่าแบบอย่างโฟโตอิเล็กทริกเนี้ยยิงแสงไปไอ้เนี่ยนะโฟตอน ประมาณนั้นคราวนี้ เราจะมาดูความหมายอันนี้ลบได้ยังใครใช้สัญญาณนะถ้าเราถามว่าลบได้ยังแล้วถ้าแบบยังจดอยู่ยกมือเลยนะ ไม่มีโอเค ยังไม่ยากเพราะยังไม่คำนวณอะไรสักอย่าง อ่ะ คราวนี้เรามาดูคำว่าโฟตอน โฟตอนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีถามบ้างแหละนะว่าโฟตอนคืออะไร ซึ่งโฟตอนตัวนี้มันก็คือเป็นพลังงานแสงนะใช่ป่ะเป็นพลังงานแสงที่มันเป็นก้อน ซึ่งเรา นิยามของมันจริงๆก็คือเป็นอนุภาค ของ สนามแม่เหล็กเอ้ยสนามไฟฟ้าแม่เหล็ก ตัวนี้ อันนี้คือนิยามที่เราควรจะเขียนลงไปถ้าโจทย์มันถาม หมายถึงเป็น particle of EM field แต่ตัวนี้มันมีสมบัติยังไง ไม่อยากจะพูดอะไรมากความ แต่ว่า ก็คืออยากจะให้รู้ว่าไอโฟตอนเนี่ยมันเป็นสารที่มีพลังงานสูง นึกดูสภาพโอ้โห ให้คิดแบบบ้านๆแบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะ แสงมันเคลื่อนที่เร็วมาก พลังงานสูง แต่ถามว่ามันพุ่งชนตัวเราตัวเรากระเด็นไหม ไม่ โมเมนตัมน้อย โมเมนตัม มันมีค่าต่ำ อันนี้คือสมบัติของโฟตอน อันนี้คือแค่จำง่ายๆนะ ผิดหลังแน่นอน อย่าจำอย่างนี้ แต่ไม่คือหมายถึงให้จำอย่างนี้ แต่อย่าเอาไปพูดให้ใครฟัง โอเคอ่ะ อันนี้คือเพื่อสอบอย่างเดียว โฟตอนประมาณนี้ แน่นอน โฟตอนปุ๊บ มันก็จะต้องมีอีกอนุภาคหนึ่งที่คนเราไม่คุ้นเคย เช่น โฟนอน โฟนอนตัวนี้เป็น particle เหมือนกันแหละ เป็น particle นะ of elastic field ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการที่แบบว่าปลดปล่อยพลังงานอยู่ในรูปความร้อน อันนี้เป็นแสง อันนี้เป็นความร้อน ความร้อนเนี่ยอืดกว่าแน่นอน คือหมายถึงว่าถามว่ามันปล่อยออกมาได้ไงบ้าง อย่างเช่น กรณีมันเสียดสี แสงที่ยิงเข้ามามัน absorb เข้าไป และ absorb เข้าไปเนี่ยพลังงานไม่สูญหายไปไหน มันก็แบบมันก็คงใช่ว่าแบบถ้าเราใส่มา 2 อิเล็กตรอนโวลต์ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีค่า 2 อิเล็กตรอนโวลต์ก็ผิด มันควรจะมีการสูญเสียอะไรลงไปในเนื้อวัสดุบ้าง ซึ่งการสูญเสียพวกนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของโฟนอน หรือเป็นพลังงานความร้อนก็ได้ ตัวนี้เนี่ยสมบัติของมันก็จะตรงข้ามกับโฟตอนก็คือพลังงานต่ำโอเคป่ะ แต่โมเมนตัมสูง คือหมายถึงว่าความร้อนเพียงแค่นิดหน่อยสามารถทำให้ lattice เกิดการสั่นสะเทือน เกิดการ vibration อะไรอย่างนี้ โอเคป่ะ โมเมนตัมสูง เป็นหลักการจำที่ผิดนะ แต่ว่า ใช้ได้ คือตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปลึกช่างมันเถอะ อ่ะ get ไหมตรงนี้มีใครงงบ้าง แยกแยะให้ออกก่อนว่าโฟตอนกับโฟนอนคืออะไร จำให้ได้นะจำให้ได้นะ โฟตอนก็คือแสง โฟนอนความร้อน พูดบ้านๆ โอเคนะ ไม่อยากให้เข้าใจแบบมึนๆ คราวนี้ ในระบบของ Semiconductor เนี่ยนะ เราก็จะมาคำนวณ กัน คือพวกนี้มันค่อนข้างละเอียดลึกซึ้ง มันก็จะมีนักวิทยาศาสตร์บอกว่า พูดถึงมวล ปกติเนี่ยพลังงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น1ส่วน2 mv square หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือ จะบอกว่ายังไงดี มวลในวัตถุเวลาเราเรียนกลศาสตร์อะไร มวล2โลเราก็ใช้2โลคำนวณ อะไรอย่างนี้ แต่ในพวกนี้มันไม่ใช่ คืออันนี้เรากำลังศึกษาการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอยู่ในเนื้อผิว นั่นหมายถึงว่าอะไร อิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ในเนื้อผิวเนี่ย มันจะต้องเจอกับอะตอมต่างๆ นานามากมาย แล้วมันจะมีการดูดการผลักบ้างกรณีที่มัน ประจุตรงกันหรือประจุต่างกัน ซึ่งการที่มันเจอตรงนี้สภาวะตรงนี้เหมือนกับมันเคลื่อนที่ได้ช้าลง เหมือนกับเราเคลื่อนที่อยู่ในแบบในผับในบาร์แล้วเดินเข้าไปคนเบียดเยอะๆมันเดินได้ช้าป่ะเวลาจะไปหาหน้าเวทีหรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันตัวคือมันทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้าลง นั่นตัวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเราจะใช้มวลในการคำนวณเราไม่ใช้มวลเต็มๆเราจะใช้ตัวนี้ครับ effective mass ศัพท์คำนี้เป็นการบอกว่าเราจะไม่ใช้มวลเต็มๆหมายถึงมวลอิเล็กตรอนเท่านี้เราก็จะใช้มวลมันเท่านี้คำนวณยังไม่ใช่ นะตัวนี้ลบนะโฟตอนโฟนอน effective mass ตัวนี้เนี่ย มันเป็นการบอกว่า เนื่องถ้าจะให้พูดแบบวิชาการก็คือ อิเล็กตรอนปกติถ้าวิ่งอยู่ใน vacuum ก็คือหมายถึงว่าพวกสุญญากาศมวลมันเป็นมวลของมันเต็มที่คือไม่มีอะไรไปยุ่งกับมันแต่ถ้าสมมติวิ่งอยู่ในเนื้อสารแล้วก็เจอดูดเจอผลักมวลที่เอามาคำนวณเนี่ยควรจะน้อยลงกว่าปกติ แค่นั้นเองซึ่งตัวนี้เนี่ย วิธีพิสูจน์ มันก็จะมีอยู่แค่ พื้นฐานนะเนาะพลังงานจลน์แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้1ส่วน2 mv กำลัง2ตัวนี้เนี่ยเราจะทำให้อยู่ในรูปโมเมนตัม P เท่ากับ mv คูณ m หาร m ทิ้ง โอเคป่ะต่อมาตัวนี้เนี่ย จาก P เท่ากับ h bar k h ตัวนี้ก็คือ h bar ตัวนี้คือ h ส่วน2 pi นะ k ก็คือ propagation constant อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นค่าที่เดี๋ยวพูดถึงตัวนี้แล้วกันตัวนี้เนี่ยแทนลงไปมันก็จะได้เป็นh bar กำลัง2 k กำลัง2ส่วน 2m ตัวนี้เนี่ย เราทำการ diff มัน2รอบ คือถามว่า diff เพื่ออะไรเดี๋ยวจะบอกนะ อันนี้เราจะ diff เทียบ k diff ครั้งแรก diff เทียบ k k ตัวนี้2ตบลงมา2ตัด2ตัวนี้หาย diff อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นตัวนี้แหละคือไม่มีผลตัวนี้มันจะกลายเป็น ถูกหรือไม่ ซึ่งมวลตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วมวลตัวนี้เราใช้เป็นมวลดอกจันหมายถึงว่ามวลนี้ไม่ใช่มวลของมันจริงๆนะเป็น effective mass ตัวนี้เป็นการบ่งบอกอะไรตามหลักคณิตศาสตร์แล้วไอ้การ diff 2ขั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันถูกปะ เดี๋ยวเราจะเอากราฟมาพลอตระหว่าง K กับ E เราก็จะมาดูว่าสังเกตดูว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ยังไงบ้าง คราวนี้ เราก็จะมาดู สิ่งสำคัญอันนี้เป็นการเลือกสมบัติเลยนะเลือกวัสดุ ตรงนี้จดไปก่อน เราจะมาพูดถึงคำว่า Semiconductor เราจะมาศึกษาว่า อิเล็กตรอนสามารถข้าม band gap หรืออะไรยังไงแล้วแต่อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างอะตอมของมันข้างใน หนึ่งอย่างตรงนี้คือ direct band gap band gap ของเรามี 2 ประเภทแน่นอนพอมี direct ปุ๊บเดี๋ยวอีกสักพักอันหนึ่งก็จะต้องเป็น indirect สองตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติต่างกันซึ่งข้อสอบก็สามารถเอามาถามได้ด้วยว่าเราจะใช้วัสดุนี้เพื่อทำอันนี้หรืออาจจะถามกลับกันต้องการทำวัสดุนี้จะใช้แบบไหน เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรซึ่ง direct band gap เนี่ย มันเป็น ลักษณะอย่างนี้ เฮ้ยผิด ตัวนี้มันต้องอยู่นี่ อันนี้มันเป็นแถบแสดงพลังงาน อันนี้แกนตั้งเป็นพลังงาน ตัวนี้เป็น K โอเคนะ propagation constant ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆเป็น wave number นะ ตัวนี้เป็น direct band gap จำง่ายๆ direct band gap คืออะไร ก็คือเนี่ยพลังงานมันตรงกัน จุดต่ำสุดตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นจุดเดียวกัน อันนี้แทนอะไร ไอ้โค้งๆข้างบนคืออะไร เป็นพลังงานของ conduction band อันนี้เป็นพลังงานของ valence band ถามว่านี่มันคืออะไรเนี่ย อันนี้พลังงานสูง ดูง่ายๆ กราฟนี้มันกำลังบ่งบอกว่ายิ่งถ้าสมมุติเราให้อิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ขอบเลยนะ เราให้พลังงานไปพลังงานมันสูงขึ้นมันสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าให้พลังงานมันสูงขึ้นกว่านี้อีกมันก็จะอยู่ในส่วนลึก ก็เปรียบเสมือนว่านี่คือเนื้อสารในส่วนของ conduction band ยิ่งให้พลังงานเยอะอิเล็กตรอนก็สามารถเข้าไปอยู่ในที่ลึกๆได้ โอเคป่ะ เหมือนกัน ถ้ายิ่งพลังงานต่ำมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ลงมา คือมันตรงข้ามอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว2 part คราวนี้เนี่ย ปกติแล้วถ้าเราเรียนมาก็คือโครงสร้างอะตอม อิเล็กตรอนมัน